หนึ่งเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ย มีเงินแปดสิบโกด หนึ่งโกดก็คูณร้อยล้านเข้าไปนะลูกนะแปดสิบโกดเท่าไหร่ไหนบอกยาสิ เหรอหนึ่งร้อยคูณเข้าไปเนาะ แปดพันล้านถูกไหม อ่า แปดพันล้านอ้าว แปดพันล้านในยุคอดีตเยอะมากหรือน้อย สุดยอดเลยลูกวัวสี่บาทต่อตัววัวแต่เดี๋ยวนี้วัวตัวละสามหมื่นสี่หมื่นถูกไหม โอ้เป็นแสนด้วยใช่ไหมลูกค่ะโอ้ยายไม่รู้จริงอ้าวขอโทษยายไม่รู้จริงลูกก็รู้จริง ฟังต่อปรากฏว่าเศรษฐีคนนั้นเนี่ยมีลูกสาวสวยมากมีอยู่คนเดียวอ่ะมีลูกคนเดียว ก็เลยเดินผ่านอะไรลูกรู้ไหม มันมีหนูตัวหนึ่งนอนตายอยู่ นอนตายพองอืดเลย พอนอนตายพองอืดเลยเศรษฐีก็ทำเป็นพูด ดังๆขึ้นมาว่า คนมีปัญญา ย่อมก่อประโยชน์ได้จากหนูตัวนี้ มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินผ่านมาตรงนั้น เขาก็หยิบหนูตัวนั้นขึ้นมาหลังจากเศรษฐีนั้นผ่านไปแล้ว นะคะ หลังจากนั้นเขาก็เอาหนูตัวนั้นไปขายชาวบ้าน ถามว่าชาวบ้านจะซื้อไหม เนาะชาวบ้านมีอยู่ผู้ชายคนหนึ่ง บอกว่าอ่ะ เราซื้อก็ได้แต่ให้แค่เนี้ยสมมุติเอ่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาท สมมุติภาษาไทยเนาะอ่าหนึ่งบาท ปรากฏว่า ผู้ชายคนนั้นเอาเงินหนึ่งบาทในยุคนั้นไปซื้ออะไรลูกรู้ไหม ไปซื้อเมล็ดพันธุ์ผักกาด เจ้าของเมล็ดพันธุ์ผักกาดบอกว่า เราจะให้หนึ่งบาทก็จริงแต่ จะเป็นคนฉลาดหรือเปล่า เร็ว อ่ะ เราจะขายท่าน โดยให้ท่านเอานิ้วนิ้วเนี้ย จิ้มลงไปในเมล็ดพันธุ์ผักกาด พูดแค่นี้ และถ้าเป็นลูกลูกจะทำยังไง อ่ามีคนฉลาดตอบแล้วนะคะท่านเนนนี้ฉลาดท่านเนนบอกว่าอ้าวเขาไม่ได้ตั้งกติกาอย่างอื่นใช่ไหม ไม่ตั้งกติกาอย่างอื่นบอกว่าให้เอานิ้วเนี้ยจิ้ม เดี๋ยวเราจะให้เมล็ดพันธุ์ผักกาดเท่าที่นิ้วของท่านจิ้มติดมา ผู้ชายคนนั้นก็เลยเอานิ้วเนี่ยเข้าไปในปากนะคะ แล้วก็เลียเลียจนนิ้วเนี่ยเต็มปากแล้ว หรือโทษเต็มด้วยน้ำลาย แล้วก็เอาจิ้มทั้งหมด มันเลยติดมาเยอะหรือน้อย เยอะมาก เขาเอาไปปลูกขายได้เยอะ แล้วเขาก็ซื้อเมล็ดพันธุ์อื่นๆเปลี่ยนเป็นคนโง่หรือคนฉลาด ตกลง